วันนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะครับเข้าไปตรวจยึดไม้ล็อตใหญ่นะครับมีทั้งไม้ชิงชันและไม้พยูงนะครับหลังจากที่ได้ข่าวมาว่าจะเตรียมส่งออกนะครับตอนนี้กำลังสืบสวนขยายผลเพื่อ หาตัวผู้อยู่เบื้องหลังขบวนการค้าไม้ข้ามชาติ ติดตามกับคุณสถาพรด่านขุนทดครับ
โรงเลื่อยของบริษัทบางเลนค้าไม้ในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมคือพื้นที่เป้าหมายที่เจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีไม้เถื่อนที่ลักลอบตัดจากในป่าทางภาคเหนือซุกซ่อนอำพรางใส่ท้ายรถบรรทุกหลายคันลำเลียงมาพักไว้ที่นี่
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ700ท่อน700เหลี่ยมเนี่ยไม่มีเลย ทีนี้ข้อที่2ดูเนี่ยมันจะเป็น
รอยเลื่อย โซ่ยนต์เนี่ย
มันเป็นไม้ที่ถูกเลื่อยมาจากในป่า
นะครับ
บางท่อนเนี่ยท่อนเนี้ยถูกจมน้ำไว้แล้วขึ้นมา อันนี้ไม้ใหม่
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพบไม้ต้องสงสัยซุกซ่อนทั้งในโกดังและรอบบริเวณโรงเลื่อยส่วนใหญ่เป็นไม้ชิงชันและไม้พยุงบางส่วนรวมกันกว่า700ท่อนเหลี่ยม ข้อสังเกตหนึ่งของไม้ผิดกฎหมายล็อตนี้นะครับเราจะเห็นว่า บริเวณที่มีการเปิดหน้าไม้แล้วก็เห็นแก่นเหล่านี้ครับโดยปกติทั่วไปแล้ว ไม้ที่มีการขนย้ายจะต้องมีการประทับดวงตาของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับแต่ว่าไม้ล็อตนี้ทั้งหมดไม่มีการประทับอยู่ ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คืออักษรภาษาจีนที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะขยายผลไปถึงขบวนการค้าไม้ข้ามชาตินะครับผู้เชี่ยวชาญนั้นบอกว่าอักษรที่เขียนแบบนี้แสดงให้เห็นว่าไม้ล็อตนี้เป็นไม้ชั้นดีแล้วก็เตรียมที่จะส่งออกนอกประเทศครับ อักษรภาษาจีนที่เขียนกำกับไว้สอดคล้องกับข้อมูลการข่าวของกรมป่าไม้และศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กอรมน.โดยเชื่อว่าไม้ล็อตนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งลำเลียงออกจากป่านำมาแปรรูปส่งขายให้กับลูกค้าชาวจีนร่วมกันเป็นขบวนการ และหญิงคนนี้แสดงตัวเป็นเจ้าของโรงเลื่อยเธอยืนยันว่าไม้เถื่อนกว่า700ท่อนเหลี่ยม รับมาแปรรูปให้ลูกค้าชาวจีน
มาจ้างเราเลื่อยอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ แต่สัญญาก็ไม่ได้ทำอะค่ะ
ไม่ได้ทำเหรอปกติ
เพราะว่า
มันจะต้องมีสัญญา
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เลื่อยแค่เหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขนไปเลยเราก็เลยไม่ได้ทำ
แต่ไม้เขาไม่มีดวงตาประทับของกรมป่าไม้ไม่เอะใจ
ตรงนี้ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ
แต่คุณทำธุรกิจนี้น่าจะ
อ๋อแต่เพิ่งทำได้ไม่นานนะคะ
และนี่คือเอกสารที่ผู้ดูแลบอกว่าได้จากชาวจีนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเป็นใบเบิกทางและหนังสือกำกับไม้แปรรูปแต่เมื่อดูในรายละเอียดกลับไม่ตรงกับหลักฐานไม้ของกลางซึ่งเป็นของใหม่ แต่ในใบกลับระบุเป็นไม้ปี 2556 ระบุว่ามาจากโรงค้าไม้ที่อ่างทองและพระนครศรีอยุธยา ส่วนใบเบิกทางเป็นเอกสารที่ราชการออกให้จริงแต่เป็นของเก่าปี 2523 ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบที่มา แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นเพียงเอกสารที่ขบวนการนำมาแอบอ้าง
นี่ผมพูดจากประสบการณ์นะ ผมไม่เชื่อเราคุณค้าไม้เป็นน่ะ มันต้องคนรุ่นโบราณคุณถึงจะมีโรงเลื่อยใหญ่ขนาดเนี้ย โฉนดที่ดินผมไม่เชื่อเป็นของคุณหรอก นะ ผมเชื่อว่าคุณเป็นตุ๊กตาอย่างเดียว นะ คำว่าตุ๊กตาคือผมมารับหน้าแค่นั้นแหละ หุ่นเชิดอ่ะพูดง่ายๆ
ผู้เชี่ยวชาญศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กรมน.บอกว่าไม้ของกลางล็อตนี้ชุดสืบสวนร่วมกันติดตามขยายผลมาจากขบวนการค้าไม้ข้ามชาติโดยมีแหล่งที่มาจากป่าทางภาคเหนือทั้งน่านพะเยาและที่ลำปาง
เราสืบทราบมาว่าตรงที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการรวม ไม้ไว้นะครับเพื่อเตรียมการจริงๆแล้วเนี่ยไม้เนี่ยมีการออกไปแล้วนะครับมีออกไปแล้ว หลายเที่ยวแล้ว
ไม้ทั้งหมดประเมินมูลค่าความเสียหายประมาณ50ล้านบาทเจ้าหน้าที่จะยึดไว้ทั้งหมด พลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ทุกฝ่ายลงพื้นที่สืบสวนขยายผลเพิ่มเติมทั้งเอกสารที่นำมาอ้างอิงและตรวจสอบแหล่งที่มาของไม้โดยเชื่อว่านี่เป็นขบวนการใหญ่มีกลุ่มทุนอยู่เบื้องหลัง ตามรายงานระบุว่าไม้ที่ตีปอนความยาวประมาณ2เมตรกำลังเป็นที่ต้องการในประเทศจีนแต่เนื่องจากไม้พยุงเริ่มหายากไม้ชิงชันจึงได้รับความนิยมมากขึ้นเนื่องจากมีความคล้ายคลึงและยังมีอยู่มากในป่าทางภาคเหนือ สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน